สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ทางใต้ของประเทศอิตาลีนะคะ ที่เมืองคอเชนซานะคะ เมืองนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เก๋ได้มานะคะ วันนี้ก็กลับมานะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนถามมาเกี่ยวกับอาหารการกินอยากให้เก๋นำเสนอเนาะ ตามที่เก๋บอกไปคลิปก่อนหน้านี้อะค่ะ ว่าที่เนี่ยเขาจะนิยมกินเผ็ดนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอาหารเมนูต่างๆนะคะ เก๋จะพาชมเมืองนะคะ รอบๆเมืองนะคะ ที่นี่ก็จะมีอยู่2ส่วนนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เก๋จะให้ดูวันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของเมืองที่เก่าแก่นะคะ ก็คือเมืองคอเชนซานะคะ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เก่าแก่นะคะ หลายพันปีนะคะ แล้วอีกฝั่งนะคะก็จะเป็นเมืองสมัยใหม่นะคะ ก็คือการสร้าง ฝั่งนี้ยังเป็นเก่าแก่นะคะ เนี่ยค่ะที่เพื่อนเห็นเนาะ แล้วอีกฝั่งเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่เป็นชุมชนเก่าแก่นะคะ แล้วก็จะมีความสวยงาม มีสะพานนะคะ เป็นเอกลักษณ์สำคัญของที่นี่ ซึ่งภูมิศาสตร์จะติดกับภูเขานะคะ ค่ะ ไปเที่ยวกันในโบสถ์ดีกว่านะคะ ตรงนี้เป็นเคียซาดิซันโดเมนิโกนะคะ เป็นภาษาอิตาเลียน ในโบสถ์เนี่ยจะมีความงดงาม แล้วก็ประดิษฐ์ด้วยทองคำแท้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นเมืองสมัยใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้กับโรงแรมที่เก๋พักนะคะ ซึ่งจะมีร้านค้าต่างๆสวยงามนะคะ แล้วก็ตามถนนที่ทางเดินเนี่ยจะมีแบบว่ารูปปั้นต่างๆสวยงามนะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็ของแคว้น Calabria นะคะ ที่นี่จะโด่งดังในการขายเห็ดผึ้งหวานนะคะ เพราะว่าติดเขาใช่ไหมคะ เห็ดเนี่ยจะเยอะมาก แต่เก๋ก็ไม่ได้ซื้อเห็ดแบบว่าสดไปนะคะ เพราะว่าต้องไปที่อื่นยังไม่ได้กลับบ้านกลัวว่ามันจะเหี่ยวในรถเนาะ ตอนนี้อากาศร้อนด้วย เก๋ก็เลยซื้อแบบแห้งมานะคะ จะบอกว่าไปกินที่ร้านอาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือร้านค้านะคะ ขายของสินค้าเหมือนกับบ้านเราก็สินค้าโอท็อปนะคะ สินของต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแยมต่างๆนะคะ เป็นน้ำผึ้งแยมต่างๆ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะ แยม หัวหอมแดงอะค่ะ หอมแดงนะคะ เป็นหอมแดงชนิดหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ ได้ลองจากร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกพริกนะคะ พริกแล้วก็สอดไส้นะคะ แล้วก็จะนี่ก็เป็นเนื้อหมักนะคะ เป็นสไตล์อิตาเลียนเนี่ย ภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกซาลูแมนนะคะ ต่างๆ ชนิดต่างๆ แฮมต่างๆ แล้วก็ชีสเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนท้องถิ่นที่นี่นะคะ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีไวน์นะคะ ร้านอาหารนี่คือเป็นร้านอาหารที่เก๋ชอบมาก จะมีไวน์แดงนะคะ ที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ของท้องถิ่นเหมือนกัน อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะ แซลมอนนะคะ อร่อยมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพาสต้าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็กับปลาแล้วก็มีทูน่านะคะ อร่อยมาก จะบอกว่าเกถ่ายไม่โดนพริกนะคะ แต่ที่จริงแล้วร้านอาหารเนี่ยเขาจะใส่พริกในพาสต้านะคะ ในเนี้ย อันนี้แนะนำเลยค่ะ ใครมาที่นี่สปาเกตตี้เห็ดผึ้งหวานเนี่ยคือ สุดยอดแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ จะเผ็ดนะคะ เพราะเขาจะใส่พริกสดไปด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะที่นี่ แล้วก็จะโรยด้วยชีสนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ไม่อยากกลับเลย เพราะว่าที่นี่อาหารการกินราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะอบแล้วก็เขามี ซอสไวน์นะคะ เข้มข้นมากค่ะ เนื้อนุ่ม เสร็จหลังจากนั้นก็เดินนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้านอนเพื่อนๆดูความอ้วน เป็นไอศครีมนะคะ ร้านดังนะคะ อันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นหอยแมลงภู่แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ สุดยอด อันนี้ก็เผ็ดค่ะ เพราะว่าเขาก็ถามนะคะ เพราะว่าส่วนมากฝรั่งจากเมืองอื่นเขาจะไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ คนที่นี่จะกินเผ็ดเขาจะถามว่าชอบเผ็ดไหมจะให้ใส่เผ็ดไหม คือถูกใจเราเพราะว่าเราเป็นคนชอบเผ็ดนะคะ นี่คือซุปนะคะ ซุปนะคะ นี่ก็เป็นพาสต้าเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่พาสต้าจะต่างๆ นานานะคะ มีหลายหลายชนิดมาก สปาเกตตี้ มักกะโรนีอะไรต่างๆนะคะ ตายาเตลลีนะคะ อันนี้ก็ เป็นปลานะคะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากๆ ไม่เคยดื่มไม่เคยกินอะไร นี่ก็ก่อนที่จะเข้านอนเหมือนกันค่ะ อีกวันหนึ่งน้ำผลไม้นะคะ <laughs> ขาดไม่ได้นะคะ <laughs> ขาดไม่ได้นะคะ อร่อยค่ะ เป็นผู้ดีค่ะ ไม่รู้กี่แก้วนะคะ เพราะว่าเล็กนิดเดียวนะคะ ผู้ดีมาก เป็นค็อกเทลแบบเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นมะกอกดำนะคะ มะกอกหวานนะคะ ของคนที่นี่ อันนี้ก็ เป็นแชมเปญเนาะ ก็ดื่มกันไปเรื่อยๆนะคะ มาพักผ่อนก็เต็มที่นะคะ กับชีวิต เดี๋ยวกลับบ้านไปทำงานหัวคว่ำนะคะ <laughs> ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราทำงานนะคะ เราทำงานเราก็ต้อง ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าคิดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวนี้เครียดไปก็ เสียชีวิตไปก่อนนะคะ แฮปปี้กับทุกวันนะคะ ตื่นมาก็ยิ้มให้ตัวเองนะคะ ไม่มีความสุขก็บ้าตายเลยค่ะ <laughs> สองอย่างนะคะ อันนี้เป็นไวน์ต่างๆนะคะ จะบอกว่า ยิ่งเก่ายิ่งแพงนะคะ ยิ่งเก่ายิ่งอร่อยนะคะไวน์ที่นี่ อันนี้อีกวันหนึ่งนะคะก็เป็น ออเดิร์ฟนะคะ นี่คือออเดิร์ฟของเขานะคะ มีแฮม มีหมูหมัก มีอะไรนะโรยซอสอะไรสไตล์อิตาเลียนนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดตรงนี้ชอบมากเลยค่ะ เป็นชีสแล้วก็ จะมี ซอสนะคะ ฟักทองนะคะ ราดนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าจานนี้อีกจานหนึ่งหมูนิ่มมาก เนื้อนะคะ เนื้อนิ่มมากๆนะคะ จะมีสุกินี่นะคะ แห้งกรอบนะคะ แล้วก็มีพริกหวานนะคะ พริกหวานอันเนี้ยตัว แล้วก็จะมี เมล็ดฟักทองนะคะโรยนะคะเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมากค่ะจานนี้อันนี้จานนี้เก๋ชอบที่สุดนะคะชอบมากมันอธิบายไม่ได้ด้านในเขาจะมีเนื้อแล้วก็จะมีผักรวมนะคะด้านบนเนี่ยเขาจะมีหอมนะคะหอมแบบชนิดหวานนะคะเป็นลูกเล็กๆนะคะไม่เหม็นด้วยนะคะหอมนี้แล้วก็จะมีซอสโรยด้านล่างนะคะอร่อยมากก็ตามนี้ค่ะ คู่กันก็ที่นี่เขาจะดื่มกับน้ำองุ่นนะคะควบคู่เพื่อเป็นอรรถรสในการกินนะคะ ไม่ใช่ละชอบด้วยนะคะเก๋ก็ชอบนะคะชอบดื่มไวน์นะคะนี่ก็คือเนื้ออีกชนิดหนึ่งนะคะที่เขาทำเขาบอกว่าเขาทำเป็นวันนะคะเขานึ่งเขาตุ๋นนะคะเขาตุ๋นเป็นวัน เพื่อนๆค่ะแบบว่าเนื้อเขาแบบ ยุ่นนะเนื้อแบบเนื้อหวานเนื้อแบบมันยังไงอะแบบนุ่มอะค่ะนุ่มลิ้นแบบว่า มันละลายลิ้นไปเลยอะมันไม่ใช่เนื้อค่ะมันเปื่อยมันอร่อยอะค่ะกินกับมันฝรั่งเนาะก็อร่อยมากเลยค่ะอันนี้ตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ เป็นชีสเค้กนะคะของเบอร์รี่นะคะ เนี่ยค่ะอร่อยมากค่ะแต่ว่าบอกตรงๆเลยว่าหลังจากมื้อหนักเนี่ยอาหารเนี่ย มันอร่อยแค่ไหนขนมหวานแบบว่ามันก็แบบ เนาะกินเยอะค่ะเนี่ยกลับมาบ้านต้องวิ่งนะคะวิ่ง100 กิโลก็ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะคะจากอาหารที่เรากินวันนี้เก๋ก็ไม่มีอะไรนะคะนำ ภาพอาหารต่างๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะสาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะ